เสี่ยวคนเดินข้ามไปฝั่งนี้
นั่นน่ะ
เพื่อนเราเดินไม่
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ ท่านผู้โดยสารโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่ 2 ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 43 ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
บขล 43 ซุ้มใต้กั้นให้เรียบร้อย เบี่ยงขวาออกรางประธานครับ นครชุม 43 ไป 44